สบายดีท่านผู้ชม
ขนาดอีแม่
แม่น
ซื้อหยังแหน่มา
ขนม
แกม
เออ คิดอยู่ว่าบ่ได้มาบ่จ้าในตะเว็นนี่
กินปีกเป็ดแล้วก็นอน เห็นแก่กิน
ถิ้มลูกถิ้มผัวมาอีกแล้วมึงนี่
กินลูกกินตัวไปอยู่เตียงหน้า
ร้อนเด้
บางในอีนี้นะก็ไปอยู่
แล้วสิหนี้ปลาแล้ว
อ่า เออบืน
ทีนี้ป้ามืออื่นเลยนี่
มื้ออื่นก็สิบ่เห็นแล้ว
บืนจะกลับเมื่อป่า
กอดโอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออสิโต๊ะปักแป๊บมึงเนี่ยปักแป๊บเล่นไป
มึงดูอั่นแป๊บซี่สิไปใกล้ก็บ่ได้
อืม
หวง
มึงเนี่ยเอามือออกสิโต๊ะ
เออ เป็นไปแล้วบ่
เดี๋ยวแม่เนาะ มันคือสตอเป็นแต่
มามึงมาแขน
มาเฮา
โอ๊ย
ผู้อื่น
แสดงบทแสดงอะไรนะ หญิงยอดเยี่ยม
เอาผู้อื่นก็เจ้าเห็นมันไปอันน่ะบ่
อืม
ขนาดไม่อยู่นี่ใช้มันยังบ่ได้อันนั้น ยังบ่ได้พูดเนี่ย
อะก้อยซัมเมอร์สองขวดอย่างอีแม่
บักแป๊บสิแลนไปใกล้ป้าแขนนั่นอีน้อยสิ่โต๊ะ
ได้สิอยู่ท้องอยู่ใส่คุณแม
หอมปากหอมคอเขาจะกินกันดอกก็เลย
บักแป๊บ
น้องกี่ร้อย นุ่งเด้อเด้อ คุณแม่ซื้อเทียนมาแล้ว
อีแม่ถือแล้วแม่นบ่
แต่แค่ได้แม่
โดย
อ้าวอีแม่คือว่าจั่งซั้น
ขายบ่มีบ่คือคือมีขายไม่เห็นแล้ว
ปกติแม่
แม่แม่จะกล่าวบ่ได้แม่พัดมีธงใช่ไหม
อีแม่คือเป็นจั่งซี้แม่
ตัวทงจะได้แม่
โดยธงสี
ปกติแม่ที่มีขายแกง
นั่นแหละแต่ว่าแม่
ปกติอีแม่คือ
เอา
คือบ่พลาด
โดยโดย
อื้อ บ่ได้เข้าไปเรือนไปซานเด้อพี่น้อย
จ้า
ในเรือนน่ะมันร้อน
อืมอยู่นี่แหละ
แม่น
มันเย็นอยู่แต่บ่อนเดียวคือห้องแอร์คุณพี่ <laughs> ตรงนี้เลย นะคะ <coughs> อิหยังสู ลูกไผอีกแหละ อะไรอีก หือ เราก็สิทำพิธี อ่า ผูกแขนพี่น้อง บ่แม่นสู่ขวัญเดะ
อืม แขนแขนเกาะแขนควร
ให้คุณแม่ผูกแขนให้ลูก ลูกสาวสิกลับกรุงเทพมื้ออื่นนี้ ให้ค้าขายร่ำรวย อีแม่เวลา อั่น อวยพรให้ลูกสาวน่ะ อวยพรแต่อายุดีมีแรงแล้วก็ค้าขายดีดี
โดยค้าขายลายมือก็ให้ร่ำให้รวย
อืม เออ
โอ้ยเสียงเหมือนเนาะ
อืม
ได้พัน ของตังไปใส่
ซั้นดอก
ต้นตัวนี้
เยือนไปใส่ดิ
จาก
จาก
มันไปหาไผ
เปิดมัน ไปหาผายไปจ้ะ
อืมฮักค่ะ
นั่งลงซะนม นั่งลง
ปกติอีแม่จะมีผายซีเด้
นั่นแล้วจ้ะ
แคทไปเอาขัน
อยู่ไซอีแม่
อยู่เพื่อน
สีชมพูนะแคท เอาขันสีชมพูน่ะมาใส่ไข่
ตอนอยู่ทงตัวน่ะ
มันใหญ่โพดขันมัน
ทง
จะเอาให้ก็จะเอาให้
อีแม่คือบ่ทาปากอีแม่
บริค่า
เอ้า คือเป็นจั่งซี้อีแม่ ขวดซัมเมอร์ก็บ่มีเช็ดเนาะ ร้านนี่แหม โอ๊ย
เทน แม่พ่อเองอยู่ไหน
เอาหยับออกซะก่อนขวดซัมเมอร์นะ อืม เอามาทางพี้
โอ้แม่เยอะ
อีแม่กุญแจรถอีแม่บ่นี่
แม่น
สบายเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวน้องไปสิเมาซัมเมอร์หากุญแจรถบ่เห็นเด้อนี่
มันห้ากำลังดีแต่ว่ามันสุภาพเล็กน้อย
เอาขนมไปกินกับไอ้ทินเอา เอา เรียน นั่นน่ะ
เอาใส่ไข่นะ
กินเด้อทิน
เอาอันนี้ออกวะ
เอาถุง
อืม เอามาพี่เอ้ย สีขาวนะ
อีรถบ่ให้ฮักเลย
เออใส่ขันซะก่อนเนาะ
กาแฟช้ำเลย
ให้อีแม่อันทำพิธีก่อน แม่ทำพิธีซื่อๆเด้อบ่แม่นร่ายเวทมนต์
แม่ว่าจะมาไล่ปลูกตอนอะไรวะ
โอ้ย บ่ลอย
อะไรแม่มาช่วยลูก
ที่ ที่ยังบ่อันน่ะ
เอาใส่นี้ไปเลย
ที่ยังบ่โทรเคยแหละ
อืม โอ๊ยเลิศเด้
โทรบอกมา
อีแม่บ่ได้ยากแม่
บอกมาบ่
ร่ายนั่นน่ะ บอกแล้ว พร้อม
อืม จะบอกมา
มันมากินข้าวแล้วออกมา ไม่ได้บอกว่าโอเค
อืม
อ่ะยามเข้าสาคร
ปีกเป็ดเต็มกระซ้ำบอกออกมาระวังเด้อ
มาเป็นหยังสิบ่มา
ยังมากัดลูกไว้เนี่ย
พี่กระจับ เดี๋ยวอีเมลแล้วพาเห็ด
โอ้ย
มีบ้านของจะนำไว้แม่
เอ๊ะที่มันมาใส่
นะบ่ได้
อ้าวน้ำส้มนี่แหละอ้าว
อืม
อุ้ยน้ำคือบ่มี
นี่อานังแคน
เออ บอกมีเจ้าน้ำ
ขวดน้ำแบบเลอะเลอะเปอเซอร์แห้งแบบสิให้พี่น้อยกินแล้วแบบให้อิ่มไปเลยนะ
เออตั้งที่เขา
บ่กลับมาประเทศลาวอีก <laughs> อิ่มน้ำ
ก็ก็บ่ได้เอามา
อิ่มน้ำอิ่มได้เหรอ
อ๋อ
ไอ้แม่เลิกแม่เอ้ย
เห็นบ่
เลิก
ผ้าแพรก็คือบ่ให้มาให้แม่แน่
โอ้ย
มาดาม
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
เอาเลยนะอืม
อ่ะจับจ้ะ
เอาจ้าไอ้เมียสิต่อจ้า
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยจับแล้วนี่
ออกมาได้ไหม
เออจับทั้งคืนมาเด้อเออ
สองมือ
อ้าวนี่แล้วมือมือ
มาเด้อเจดาม
มือกับมือมืองามยามกับผัดยามดี ที่ได้ตำราบาซีให้แล้วอื่นสิลบลาวตามเมื่อประเทศไทยกับ
โดย
ลูกสาว
พ่อกับลูกสาวก็ให้ตลอดปลอดภัยนี่แล้วมากับบริ
ลูกสาว
สาธุ
สาธ
นี่แหละมาทางนีุ้ก็มีความตอบโต้มี ขายผูกแขนและไข่และก็ขนมขนมนี่แหละที่ตำราบาซีลบลาวตาเมื่อก็ให้ตลอดปลอดภัยฮอดบ้านถึงเฮือนเมื่อก็ให้มีผู้มีครีมให้มีผู้หักผู้หอมมีผู้
กลับเมื่อมีกูมีครีมแล้วอีแม่
มาสวดมาส่งเลยค้าขายค้าขายง่ายมือกับเงินคำหลังมาเป็น
ค้าขายของ
กองเงินทองกหลังมาเป็นกวดเป็น
สาธุ
อีแม่ก็เว่าก็เก้อเก้อเก๊ะๆแล้วอู้
เป่าเด้อ เออขอให้อยู่ดีมีแห้งตำราบาซีกับแข้งเก้าแข้งควันนะก็ให้อยู่ดีมีแห้งลบลาวตาเมื่อก็บ่ให้พบอันหานบ่ให้พานอันหาย
ตื่นเต้น เปิดแล้วล่ะ เปิดแล้วบ่
สาธ
แนวขี้ไล่กันุแนวบ่จบบ่ดีก็ให้หนีไปไกลไหลไปคือน้ำคือในให้บ่
สาธุ สาธุ
สาธ
บ่ให้มีแนวมาใกล้มาทัดอยู่ดีมีแห้งมั่นคงตัวนงแก่นส
ุ สา
ส
า
ธุ
า
อืม
มาแม่
ปิดเลยบ่
แม่เจ้าเขาใส่ให้ลูก
ปิดเลยบ่ หาจะพ่อเด็กปิด
ผูกใส่คันบ่ให้ผูกใส่
ปิดเลยจังจังทาย
เนื้อ
ไข่เอา
อยู่
ถ่ายวิดีโอบ่
อืมแล้วจะปิดจังทาย
ผูกเนาะบ่ใส่คันก็ยา
อืม
แล้วก็เลย ปวดก่อน
เอาสีขาวก็ได้แม่
เอาสีขาวนะแม่
สีขาวมันจะหุ่งเฮืองเนาะ
โดย
ขาวเจริญ
เลิศค่ะคุณแม่
โดย <coughs> มา
ง่ายง่ายมือ
ขวดซะก่อนแม่สิกวดก่อน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
บ่พาวนกแม่สิกวดซะก่อน
นาน
หนึ่งสองสามสี่
เลิศค่ะคุณแม่ฉัน
ตกตกไปซักเคาะมือเว้นเข็นมือเจ้าบ่ให้มาเข้าในในในเสื้อในเนื้อในกาย
สาธ
นี่แหล้วภายเสนี่เพิ่นสิกวดให้หายภายเสนี่เพิ่นสิพายให้เกลี้ยง
ุ สาธ
โตเป็นเมียงให้ไหลไปคือน้ำคือในให้เจ้าใส่ปานแก้วปานแหวนผันมาผูกแขนผันมือแน่นมือจบมือดีมือเศรษฐีกับมือนี้มือห่างมือมีกับมือนี้
ุ โดย สาธ
นี่แล้วแนุวบ่จบบ่ดีให้ไหลไปเตเวนตกนกเขาตายเด้อบ่ให้มา
สาธุ
สาธ
แสบจอด
ตัวได้มาดีๆแล้ว
ุ
มาไก่เอาไป
สาธุเอาเด้อพี่ อ่าส
ไปตามถอกหลอก
ง่ายขึ้นมา
าธุ
ตามทางเอาไปเพื่อแล้วบ่มาไก่มาทัด
อีแม่เอาเอาปันเข่ามานะแม่
อืม
อ่ะยกไปบนคานนี่แม่
บ่ทันบ่
เออ
โดย
ขนมใส่
ขนมใส่ก้อนหนึ่งน้ำ
จับมาก็เอื้อย บ่นักบ่
เอาขนมอีแม่เอาไป
บ่บ่บ่ได้อยู่ได้อยู่
อืมขนมกระจายเออ อืมอ่า หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเขา
อย่าฟังจ้าหายกวดนี้อยู่
อืม
ยืนเขายืนแล้วเพื่อที่ผูกภายที่นี่เพื่อที่ผูกแขนเอาเจ้าคนมาอยู่กิ้งอย่าว่าเม้นสาบมาอยู่ขาบเจ้าจะเม้นปุยเจ้าอย่าไปลุยน้ำแกงไพ่บ่ได้แต่งให้นี่ให้เจ้าเป็นคนดีอยู่ภาษา
ถ้ามักแต่ความว่าอีแม่นี่แต่เฮาสิได้
ความเจ็บโซ่ให้เจ้าขาดแต่มื้อนี้นาทีนี้ไป
สาธ
สาธุ
เมื่อหน้าเมื่อในให้ลูกให้เรื่อง
ุ สมพรปากอีแม่
ค้าขายง่ายมือเงินกำลังมาเป็นก้อนคำกำลังมาเป็นแอบเด้อ
สาธ
บ่มีหยังมาเบียดมาซีเจ็บไข้วัดไอให้นี้ไปตามให้มัน
ุ
คือน้ำต้นตาดให้มันขาดคือน้ำต้นวัง
สาธ
บ่ให้มันพังในเนื้อในคิงให้เจ้าเหลือมคือไม้ใส่คือแก้วพ่อแม่ผูกแล้วให้หุ่งให้
ุ
เข้า
เฮือง
สาธ
ลบลาวตาวเมื่อก็บ่ให้มีศัตรูโมหายเบียดตีให้เมื่ออยู่
ุ เดินทางตลอด
สาธุ
บ้านอยู่เมืองเลี้ยงลูกยิ่งเต็มพะงายเลี้ยงลูกชายเต็มพระเขาปันเบาเป็นก้อนเงินก้อนคำเด้
ปลอดภัย สาธุ
ยับออกมาไกลๆ
อ
สาธ
เงินแสนให้ไหลเข้าบ้านุเงินล้านไหลเข้าทงเงินดง
อย่าเผาจบได้แม่
สาธ
ไหลเข้าไทย
ุ
อีแม่จะเผาจบ
บ่มีหยังมาไก่มาทัดให้อยู่ดีดีแห้งอยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่แล้วมั่นคงถนงแก่นนี่แหละค้าขายง่ายมือก็ให้เจริญมีผู้หักคนดีแบ่งให้คนใบแบ่งปันเด้อ
สาธ
อย่าเผาจบแม่ต่อ
นี่แล้วให้อยู่ดีดีแห้งให้เจริญเจริญน้ำลูกน้ำเต้านี่เบิ่งลูกน้ำ
ุ
ไปต่ออีกแม่
เต้ากัน อยู่ดีดีแห้งสาธ
เบิ่งแม่น้ำตีแม่เอุอ
ลูกเออ เออ
สาธุ
เอาผูกเอาผลมาแล้วกัน
อ่ะพูกลูกน้องลูกน้องลูกน้องมา
เออ ผูกเบิดผูกเอาเออ
ให้น้องๆผูกวันนี้
เขาเอาซีนี่เขามากิน
เออสีสม คนส้มบ่ขาด
สีพระพุทธ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โดย อ่า
อ้าวบ่มีเงินแขนเก่าแขนขวานบ่แม่น้องแทน
เออหัวเงินเลย แล้วบ่มีเงินเดี๋ยวจะเอา
อืม
อีแม่นี่เนาะ จะแม่นเด้
แม่นไผกันละบ่ได้
อีเมลืมบ่
โดยแต่เก่าก็ธรรมดาก็สิผูกอะโอ้ยเนาะ
ใส่ไปโลดแม่มีเงินยังก็อ้
เป็นใส่เงินใส่ทองเป็น
หนึ่ง
า
พิธี
แสนนี่แม่บ่
นี่นะ
โดย
สาวพันสาวมาสาวมาอีแม
สาวมาสาวมาเด้อ
่
ไหลมาคือน้ำคือในนี่แหละ
อืม
เฮาคือบ่เห็นได้เงินบ่
เอาในบอกอะไรขอให้อายุมั่นขวัญยืน
โดย มายืนมา
ค้าขายก็ขอให้
อืมมาหา
ยืน
รวยรวยเฮง
หมั่นควรยืน
อ่ารวยๆเฮงๆ
เฮงปังปัง
ค้าขายง่ายมือกะให้เจริญรุ่งเรืองเด้
นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
แม่น
อหาเงินหาคำกะ
ค้าขายง่ายมือก็ให้มีผู้มา
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อยากบิอยากแบ่งให้คน
เบิ่งเบิ่งกล้องให้มานะ
สร้าง
บ่เอื้อย
คน
เห็นเยอะ
ว่าบ่ได้ติดกระเป๋าออกมา
ดีอยากให้คนใบอยากปันเด้
ติดกระเป๋ามาใบเดียว
อเมื่ออยู่น้ำลูก
ค่ะ
ในของส่งเห็น
น้ำเต้าค้าขายง่ายมือก็เจริญ
เดินทางตลอดปลอดภัย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้เป็นเศรษฐี อันจนอันแม่นพันล้านหมื่นล้านพอแล
เงินล้านพันล้านได้แม่อืม ส้าธ
วบัดนี้สาธุ
ุ ย่างนอกนะ ย่างนอกนะ
เอาผูกแล้วนี่
ผูกร้อย
เย้ย
ผูกแม่ไอ้มี
อ่า
อันนี้หนึ่งแสนกีบเป็นเงินอัน
แม่น
สิบาน
เงิน
เงินบาทก็ร้อยกว่าบาท
เงินขวัญนั่นแหละพี่
โดยแขนเก่าแขนขวัญ
เป็นอ่าเงิน
ถือเมื่อไว้
โดย
เก็บไว้เด้อใส่กระเป๋า
เบิ่ง
โดยใส่กระเป๋าไว้
ไว้
อืม
ใส่
อันนี้เงินน้องได้นี่นั่นผูกแขนหาย
แม่น
เงินขวัญ
นี่
ผูกแขนให้
เงินขวัญเงินขวัญ
แขนเก่าแขนขวัญบ่อยมาเยี่ยมมายามก็บ่อยขวัญอ่อนย้อนหย่อ ลบเหล่าตาเมื่อหาลูกหาเต้าก็เออ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยราบรื่นใน
อืม
จับป่าพี่แม่
หน้าที่การงาน
ร่ำรวยร่ำรวยบ่ให้ช่วยจ้าเถื่อเออ
ขอให้ได้ขายดีๆเด้อครับพี่น้อย ครับผม
เออ
ถ้ามีโอกาสเจอกันแน่
และมันยืนมันยืน
แม่นเอออยู่ดีไปแห้งเออ
พี่เทนถ้ามีโอกาสแม่ไปนะ
หนึ่งแสนเอาไว้ให้
ผูกเจ้ซ้ายผูกเอา
ให้เอาไว้ให้พี่เบิ่งแทนแทนน้องๆเนาะ
คุณน้อยถูกไหม
อืมอุ้ยไปลาวครั้งนี้ได้หมูผูกแขนตั้งแสนหนึ่งเลย
แม่น โดยพอได้ แม่
เลิศมาก
เอากลับไปอันเอากลับไปอ่างไอ้นาย
อ่า
บ่เคยมีแล้ว
มาเยี่ยมมายามกับบ่
โอ้ลูกสาวกับสันๆแต่สุดทั่ว
มาเยี่ยมมายามก็มีแต่
สั้นๆแต่ตัว
ขอให้หนูขอให้หนูสวยเหมือนคุณแม่นะค
บ่มีหยังต้องบ่มีหยังก็มีแต่ผายผูกแข
ขอให้สวย
ะ
น
ไหมคุณแม่นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะผม
อ้าว ผูกแขนขางัดแขนไหวอยู่นำ
ไปเดินทางสะดวกสบายนะครับ
กันตลอดชีวิตฮอดอายุเป็นร้อยเป็นพันพอแล้วให้หันให้มั่งบ่
ประดำโยกมาพี่นะประดำ อ่ารู
นั่นแหละ
ให้โศก้ให้เจ้า
แม่พวกเฮากับเลือดให้
โดย
ใส่คนเดียว
อ่า อ่า
เป็นทุกอย่างให้
เบิดแล้ว
ไป
ลูก
บ่
ไม่เลยบอก
เบิดผูกผูกแล้วบ่สะคอนบ่ผูกบ่
โอ้
เออผูกเบิดแล้ว
จะผูกได้ไง
ไม่ผูกไม่จบนะ
เอาสีขาวสีอะไรก็ได้
แม่น สีขาวมันจังเจริญหุ่งเฮืองเรืองเหลือง
อืม
ไปเรียนกับขาวจั่วขาวจวง
เงินนะเก็บไว้โลดเงินอันเงินขวัญ
แม่นเงินแก้วเงินเก่าเงินควรแล้วก็เมื่อ
<laughs>
กำ
ฮีทสามคืนจังใส่
ว่าว่าอยากใช้ก็ไว้แล้วเออ
บ่ให้ใช้เลยเนาะ
บ่ใส่
เดินทางไปหอดปลอดภัยไปจากโรคภัยไข้เจ็บ
เออหากเฮ็ดเป็น เป็นว่ามูลดกกกการก็ว่าแม่น
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยบ่เจ็บบ่จน
ควรเฮาได้เก้าควรวันนอนเออ
ขอให้สวยแล้วก็รวยกว่าเก่านะ
มาเยี่ยม อืม
ขายของก็
พี่
แม่น
เฮงเฮงปังปังมันมัน
สาธ
สาธ
ร้อยล้านพันล้า
ุ
ุ
น
ว่างๆก็มาเยี่ยมน้องๆอีก
โดย แม่น
ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ปีหน้าปีในวันหน้าวันในกัน
อีแม่เปิดปอกไข่ วางลงก่อน
ขนาดมากก็ยังถือเลข
เออแม่เบิ่งเบิ่งดูค่ะแม่
โดย
ลูกหนึ่งค่ะแหละ
ในลูกตัวนี้นะลูกตัวนี้
อ่ะให้ให้ให้พี่น้องเก็บไว้เงินนั่นค่ะ
เอาไปนอนเก็บเงินใส่กระเป๋าไว้
ขาย
อืม
เก็บไว้ทุกใบเลย
อืม เงินควันถุง
เงินขวัญให้อีแม่เบิ่งไข่ก่อน
มันมานเฮงเฮง
พาเบิ่งพาเบิ่งไข่ก่อนครับ
เป็นแนวไหน
พาเบิ่งไข่ครับ
ผูกยับขึ้น
อืม
เดินทางปลอดภัย
เดิน
ค้าขาย
เดินทางไกลก็ฮอดบ้าน
ทางปลอดภัย
มีโอกาสก็มายามน้องๆอีกเด้อ
ไปสมบูรณ์มัน อืม
<laughs> มีดอก
ถ้ามีโอกาสจะมี
มันคือว่าขวดไอ้แป๊บเด้อนะ
<laughs> ต้องมีเลย
จักแหละแล้วกลับไปถึงรางวัลที่หนึ่งมันจะ
ไปนอน มา
มีโอกาสมีค่าเดินทาง
ได้บินกลับมาอีก
เห็นว่าอีมีมันกอดไว้มันไปใส่เลย กอดไว้บัวปก
พูด
ปกแป๊บอย่างมาสิ
เยอะ
เบิ่งโบราณเช้าถ่ายออกไป
โตปกแป๊บ อีมีนะ ไข่งามบ่แม่
งามแล้วนะ
อืมพอดีนะคือบู
เออ
อืมเต็มเนาะ
มาแม่
เต็มบ่ได้พกดอกบัวนะ หนาหาหนาเพียงปะหนาฟองไส้
ไข่ใหม่ไข่ใหม่มัน
ไปทางใดกระเมนแลนทางใดกระถูก
ไม่ใช่ อันพี่น้อยไผ่บุแคนน่ะสามคืนยังยังให้
จังแก้
จะคอยแก้เอา
น้องนายแก้ให้
บ่ให้ตัดเด้อจ้ะ
เออ
คอยแก้ออกให้ให้น้องนายแก้ให้
คอยแก้ออกเลยพี่บตัดได้
แล้วก็ไว้หัวนอน
เออขลามเด้ออย่าอย่า
ก็ไว้หัวหัวที่นอนครับ
อืม
บ่ให้เอามีตัดนี่
บ่ให้ทีมตัวทีมได้ค่ะบุแคนแบบ
อืม
มันแบบว่ากระทันหันนะนะน้องก็คิดนำบ่ทันก็เลยว่าโอ้
ว่าควันเฮานะ
แม่น
สิให้อีแม่ พี่น้อยสิกลับเลยให้แม่ผูกให้มื้อแลงนี่แหล้ว
แม่น มาเยี่ยมมายามผ่านลบลาวตาเมื่อปัจจุบันแค่
ถ้าสิจัดใหญ่กว่าหั้นก็ต้องมีไก่แหละเนาะไก่ขวัญไก่ต้มก็ต้อง
แม่น
ถ้ามี
อ้าว
ถ้าผูกแขนไก่ก็ต้องผูกยามมื้อเช้า
ต้องผูกยามมื้อเช้า
เออ
อืม อันนี้เฮาธรรมดา
ขนาดงามอยู่
โอ้แค่นี้ก็อบอุ่นแหละ
อาบเพียงบ่ได้บกได้บาง
อบอุ่นน้ำตาไหลเลยภูมิใจอ่ะ
<chuckles>
บ่เคยเจออะ
โดย มามาพันจุ่มพ่อจุ่มแม่กับ
งามงามไข่นะงามเลยแม่
บ่ได้อืมงาม
พอดีเตรียมจะบูอยู่
เนาะบ่ได้บกได้บาง
เอาดำไปเอาเลย แค่ได้ไปเอาแก้วมาให้พี่น้อยกินน้ำนะแก้วแก้วอีที่เอื้อมากินเบียร์หมดนะข้างในเนาะ
โอ้
ให้เราให้เรากินไข่กับเขา
แม่เพนแก้ให้อีแม่หน่อยกว่าอีแม่เรากุ้ม
คุณแม่
บ่
คุม
คือสั่นแท้อีแม่
บ่เราเบิ่งเด้
จะเออ
เราแกเบิ่ง
ปล่อยแกอย่ามันมันชอดบ่บ่ชอด
เราต้องคอ
อืม
แม่น
อีแม่ยังหัวามันสิซอดบ่
โดยถ้ามันบ่ชอดถ้ามันชอดก็บ่งาม
ไม่กินเหรอ ไม่กินแค่น้องน้ำมากินไปมึงจะเอาไหนมึงจะเอาไหน เดี๋ยวมาเลือกเอานะ เอาแคทไปให้พอบอกเทียนกิน
อยู่ไส
เทียงระเบามึง
เหมือนแล้วลาบเหรอบ่
บ่มีลาบ
โอ้ยจะสิรับไว้เถอะ
โอ้ยปิดไฟไปให้
อือ
มันมากินขนมหวาน
เป็นบ้าไฟแค่เลย
ไปคำสั่งระบ่าวนี่เมียจะฝากมาให้
งามอยู่เพียงบ่มันชอดบ่ยังงาม
อ๋อ
งามงาม
งามคักงามแน่ได้นะ
มาดาม
กลับไปก็สิลูกค้าตรึม
มาดามเอาแก้วมาให้คุณแม่กินน้ำหน่อย
โดย
ขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า
ไปหน่อยกินข้าวนิดหนึ่ง
ข้าก็สิชวดสิส้มลบ
ข้าวควัน
พี่น้อยกินข้าวก่อนเด้อครับกับไข่
ลาวเต่าเมื่อ
นี่นี่นี่
โดย
ที่แม่นี่
ข้าวนิดหนึ่ง
นี่น่ะ
กับไข่
ข้าวไก่ควรหนึ่งกิโล
กินน้อยหนึ่ง
กินหาจะดีไม่แห้ง
ต้มพอเป็นวิธีเองงาม
อันนี้เป็นประเพณี
แม่น
ครับ
กิน
เริ่มต้นใหม่
ขนมน่ะก็กิน
ไข่เก้าไข่
แล้วก็ร่ำร่ำรวย
โลดขนมน่ะ
ควรเออ
รวยกว่าเก่า
ที่อยู่ในขันน่ะแกกินโลดครับขนมในขันน่ะ
ไก่ควรกินแล้วเก่าควรวันนอน
กะเสร็จพิธีพี่น้องกะ
โดย
บ่ได้ใหญ่โต
แม่น
ถ้าใหญ่โตนี่มันก็สิคึกคื้นกว่านี้
เจ็บเพราะว่าแข็งเก่าแข็งควรลบเหล่าต่าวเมื่อ
มารอบหน้าจั่งสิจัดให้ใหม่
แม่นสิได้มาเยี่ยมมายามกระดอกโดย
หนักแน่
จัด จัดให้หนัก
เออ แม่นอ้าว
รอบนี้เพิ่นกะทันหัน พวกน้องน้องก็เกี่ยวข้าวจักอิหยังอึกกระทึกอยู่เนาะ
แม่น จากอุ่นนะว่าเออหลายที่หลายเที่ยพอแล้วจักสิเฮ็ดอันนี้แต่ลาบาซีมีไก่มีกาคักแน่เนาะ
พี่น้องขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ พี่น้อยเพิ่นสิกลับมื้ออื่นกลับกรุงเทพมื้ออื่นก็ขอให้เพิ่นเดินทาง
งวดหน้าต้องเอา
เออ
ผูกแขนไก่
ปลอดภัยเนาะครับเนาะ
แม่น
ต้องเป็นตอนเช้าแม่
ขอบคุณหลายๆเบิดซุคนที่ติดตาม
แม่น ถ้าว่าสมมุติว่ามื้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
มื้อสิมื้ออะไรตอนเช้ามื้อสิมื้อนะเราก็ตื่นมาก็ต้องลาบาซีให้
แก้วกินน้ำแล้วบ่เอามาบ่
อืม
เออ
เราก็
ลา